สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการจุดทดสอบแสงของตะเกียงเจ้าพายุ Butterfly ครับกระเช้าใหญ่ของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบเนี่ยครับ หัวในใหม่นะครับถ้วยแอลกอฮอล์ทองเหลืองใหม่ ฝาปิดเนี่ยเอาตากวางใส่ครับ นี่ครับของมันเนี่ยน็อตมันหักต้องเปลี่ยนนะครับ ไม่งั้นมันใช้ไม่ได้ อันนี้ก็ทำระบบเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็จะจุดทดสอบ ระบบมันนะครับเนี่ย ไส้ของตะเกียงนี่ก็ผูกไว้แล้วนะครับ แล้วก็เอาหัวในออกมาแล้วก็ มาใส่แอลกอฮอล์ 100% ครับให้ชุ่มนะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์100ใส่ในถ้วย แอลกอฮอล์ ทองเหลือง นะครับ เอาสูบเนี่ยครับไปแช่แอลกอฮอล์ 100% เพราะว่าสูบมันเป็นหนังแท้ครับ เอาไปแช่แอลกอฮอล์ 100% เพื่อให้หนังสูบมันอิ่มตัว เพื่อจะให้มันสูบมันกินลม ในถังเนี่ยเราเติมน้ำมันก๊าซ 100% นะครับ เต็มคอขวดเบียร์เลยนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้แน่น ปิดน็อตให้แน่น เพื่อไม่ให้ลมออก แล้วก็เอาสูบนะครับมาใส่ นี่ครับ เวลาเรา เอาหนังสูบซึ่งเป็นหนังแท้เนี่ยครับไปแช่แอลกอฮอล์100มันก็จะกินลมนะครับ กินลมดีแล้วก็จุดครับ แป้นบิดเนี่ยชี้ขึ้น 12 นาฬิกานะครับ ชี้ขึ้นเข็มขึ้นอยู่ในตำแหน่งปิดนะครับ เราก็จุด จุดเพื่อเผาไส้ครับของตะเกียงแล้วก็เผาหลักด้วยครับ ให้มันร้อนนะครับ เพราะตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยเป็นตะเกียงระบบลมทำงานผ่านหลักความร้อน เพราะฉะนั้นหลักต้องร้อนครับ ตอนแรกที่เราจุดเนี่ยไส้ของตะเกียงมันก็จะ ค่อยๆดำนะครับ จนดำทั้งลูกอะครับ แล้วเราก็เผาไปเรื่อยๆ ไส้มันก็จะเริ่มขาวอะครับ จนขาวทั้งลูกเลยครับ ใจเย็นๆครับ รอ ไม่ต้องรีบ เพราะว่าตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยหากหลักไม่ร้อนแล้วเนี่ยโอ้ปัญหาเยอะแยะเลยครับ แต่ถ้าหลักร้อนแล้วเนี่ยจบเลยครับ ตะเกียงเจ้าตัวนี้เจ้าของส่งมาครึ่งท่อนนะครับ หัวในไม่มี อันนี้เป็นหัวในใหม่ทรงเยอรมันครับใหม่เลย ถ้วยทองเหลืองใหม่เลย เกรดเยอรมันครับ เพราะตัวของมันที่มาด้วยเนี่ยน็อตมันขาดครับ ใช้ไม่ได้แล้ว นี่เห็นไหมครับ ไส้มันก็จะเริ่มขาวแล้วครับ ก็เผาต่อไปเรื่อยๆครับ จนมันขาวทั้งลูกอะครับ จุดตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบเลย พอแอลกอฮอล์ พร่องไปจนจะหมดแล้วก็เติมถ้วยที่2ครับเผาต่อครับ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบ เห็นไหมครับไส้จนเริ่มขาวจนขาวเกือบหมดแล้วครับ ยังเหลือด้านหลังนี่หน่อยนึงก็เผาไปเรื่อยๆครับ จุดตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยเราจะไม่ปั๊มลมรอนะครับจนกว่าหลักจะร้อนเพื่อให้ระบบลม ทำงานครับ ทำตามกระบวนการที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ ตะเกียงก็จะจุดติดสมบูรณ์ครับ ไม่ต้องรีบครับ คือที่เราเผาหลักให้ร้อนเนี่ยครับก็เพื่อให้ กระบวนการมันสมบูรณ์นะครับเมื่อเปิดวาล์วเนี่ยเสียงลมจะเดินเลยครับซืดเลยครับมันเป็นก๊าซ แล้วตะเกียงก็จะจุดติดสมบูรณ์แต่หากหลักไม่ร้อนเวลาเราเปิดวาล์วเนี่ยครับน้ำมันมันจะพุ่งที่นมหนูครับแล้วไฟจะลุกท่วมหัวตะเกียงอย่างเงี้ยครับไม่ดีเลย เพราะฉะนั้นต้องอดทนนะครับอดทนรอพอพองก็เติมครับ เนี่ยครับใส่ตะเกียงขาวทั้งลูกแล้วครับ แล้วเราก็เริ่มปั๊มได้แล้วครับหลักเริ่มร้อนแล้วครับ แป้นบิดไม่แน่น ต้องขันให้แน่นเลยนะครับชุดแป้นบิดเนี่ย แล้วก็บางทีแอลกอฮอล์มัน ลงไปครับทำให้ไฟลุกที่แป้นบิด แต่เราก็ยังจะเลี้ยงแอลกอฮอล์ต่อไปนะครับถึงมันจะร้อนแล้วก็เถอะ นี่นะครับแป้นบิดอยู่ 12 นาฬิกาครับแป้นบิด ชี้ 12 นาฬิกาเข็มขึ้นอยู่ในตำแหน่งปิดนะครับ เราก็จะเปิดวาล์วไป 90 องศาเสียงลมจะเดินแล้วไฟจะติดเลยครับเปิดนะครับ นี่ครับเสียงลมเดินแล้วครับ เห็นไหมครับลูกไฟติดแล้ว นี่เป็นการจุดติดครั้งแรกของตะเกียงลูกนี้นะครับ เราต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเพิ่มลม เพื่อให้แสงเนี่ยมันติดเต็มลูกครับ เพิ่มลมครับ นี่ครับแสงสุกเต็มลูกแล้วครับ บางทีแอลกอฮอล์มันหกลงแป้นบิดนะครับ แต่ก็ต้อง ขันให้แน่นนะครับชุดแป้นบิด นี่ครับแสงสุกแล้วครับตะเกียงเจ้าพายุ นี่ครับแสงสุกเต็มลูกแล้วครับ ที่เราเลี้ยงไว้เพราะว่าเราต้องการให้เลี้ยงแอลกอฮอล์ครับไว้เพราะว่าต้องการให้ตะเกียงเนี่ยมันรักษาอุณหภูมิ แล้วก็เปลวที่มันออกมาจากข้างลูกเนี่ยครับเมื่อมันควบคุมอุณหภูมิได้แล้วเนี่ย มันจะนิ่งครับ นิ่งสนิทเลยครับ ลมจะเดินเสมอแสงไม่กระพริบเลยครับ นี่ครับเราก็จุดไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับเปลวเริ่มค่อยๆหายไปแล้วครับ นี่ครับเป็นการจุดติดครั้งแรกของตะเกียงลูกนี้ตะเกียงลูกนี้จุดติดสมบูรณ์แล้วนะครับ ลูกไฟกลมเต็มลูกแสงนิ่งไม่กระพริบลมเดินเสมอครับพาไปไหนก็ได้ครับใช้งานได้ปกติครับไม่รั่วไม่ซึมเทสแรงดันอะไรต่างๆผ่านหมดแล้วนะครับสมบูรณ์ครับ เนี่ยครับ นิ่งแล้วครับ พาไปจุดที่ไหนก็ได้ละนี่ก็ถ่ายคลิปนะครับ แบ่งปันเพื่อนๆที่ชอบตะเกียงเจ้าพายุเหมือนกันนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับ ที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ